ก่อนอื่นนะครับผมงานเคลือบแก้วเซรามิกนะครับก็มีหลากหลายรูปแบบนะครับของรถยนต์ที่เราจะเอามาเคลือบนะครับคันนี้ก็เป็นอินโนวานะครับผ่านการใช้งานค่อนข้างจะโหดนะครับอย่างที่ท่านเห็นนะครับ สภาพที่มีมลภาวะทั้งคันเลยนะครับ มีทั้งรถใหม่ที่หลักอยากปกป้องรถป้ายแดงนะครับ อย่างเมื่อวานแล้วก็ส่งไปอีกคันหนึ่งก็เป็นรถใหม่ป้ายแดงนะครับ มาวันนี้ก็คือเป็นรถเก่าก็จริงนะครับ เราสามารถทำให้รถที่ใช้งานอยู่แบบนี้ อายุประมาณเกือบ 20 ปีเนี่ยกลับมาให้ใหม่เหมือนป้ายแดงได้โดยการทำการเคลือบแก้วเซรามิกนะครับ ปัญหาของที่แบบว่าเราไม่รักษาคือจอดใต้ต้นไม้ครับผม มันจะมีเศษกิ่งไม้ที่ ใบไม้หล่นมาใส่นะครับมลภาวะอย่างนี้ครับ เป็นขี้กงขี้เกลือเลยนะครับ ตามนี้นะครับผม เราก็จะเห็นว่า คือลูกค้าไม่มีการดูแลรถนะครับ ปัญหาคือที่จอดรถนะครับที่ไม่เหมาะสมนะครับ จอดตาม ต้นไม้บ้างแล้วก็ไม่มีที่ ปกป้องตามริมถนนนะครับ สายไฟอย่างเงี้ย มันก็เจอปัญหาของมูลนกที่จะอาจจะตกใส่กับตัวสีรถได้ แล้วก็กัดสีรถของเราไปนะครับ เหมือนกันทำให้ สีรถมีการเสื่อมสภาพนะครับ แต่ทีนี้ครับปัญหามันก็คือเราจะทำอย่างไรครับ ให้รถของเราเนี่ยมันอารมณ์ของมันเนี่ยคือมันไม่มีมิติต่างๆนะครับ นี่แหละครับคืองานเคลือบแก้วเซรามิกก็คือเป็นการตอบโจทย์ให้กับรถที่ท่านที่ไม่มีเวลาดูแลรถนะมาทำการเคลือบนะครับ ทีนี้ผมจะเอามา test ให้ดูนะครับว่า เก่าๆแบบนี้นะครับ ปัญหาที่มันเป็นคราบขี้ไคลอย่างเงี้ย เราใช้ไอตัว น้ำยาขัดเนี่ยจะเห็นความต่างเลยนะครับ เดี๋ยวให้พี่ช่างผมลองถูๆตรงนี้นิดหนึ่งนะครับว่า มันได้ความขาวประมาณไหนนะครับ แต่อันนี้เราใช้มือนะครับ ต้องบอกว่า ถ้ารถที่ท่านมีรถเก่าๆที่อยากจะมาทำการ ฟื้นฟูนะครับ สภาพสีใหม่นะครับ ผมก็จะเห็นแล้วว่า นี่ครับ แค่เราเอาผ้าเช็ดเลยนะครับ ผมเช็ดเลยครับ แค่เราเอา น้ำยาที่ดีๆนะต้องบอกน้ำยาที่มีคุณภาพนะครับ เราใช้กับการสีรถเนี่ยต้องน้ำยาอย่างดีเลยเกรดดีเกรดพรีเมียมนะครับ มาลงให้แค่เราเอา ผ้าไอฟองน้ำมาถูๆเนี่ย มันก็มีความต่างนะครับ แต่ต่างอย่างนี้นะบอกว่าได้แค่ 5% เท่านั้นนะครับ ยังอีก 95% นะครับ ที่เราจะต้องทำให้ใหม่แล้วก็มีกระจกคือการขัดพื้นฟูสีรถเนี่ยมันต้องขัดให้เป็น show car ก่อนที่งานเราจะลงเซรามิกนะครับ แต่ครั้นี้ต้องบอกว่างานค่อนข้างจะโหดและก็หนักครับผมไม่ว่าจะเป็นไฟหน้านะครับ ที่มันเหลืองอยู่อย่างเงี้ยครับ เราก็ต้องขัดให้ลูกค้าให้มันใสนะครับ ก่อนที่เราจะลงเคลือบเซรามิกนะครับ ไฟเราเคลือบให้นะครับ เคลือบหน้าหลังเลยครับ เคลือบหมดเลยนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวก็มาเทียบสีอีกทีหนึ่งนะครับอยากให้เทียบเนาะ ก็คือเข้าใจเลยนะว่ารถที่จอดนานๆเนี่ยปัญหามลภาวะขี้ไคลต่างๆเนี่ยมันจะเกาะยึดติดเพราะว่ารถไม่มีการเคลือบการปกป้องแต่ถามว่าถ้าเราเคลือบเซรามิกเลยครับจะกลับมาแบบนี้นะครับกลับมายากครับยากเพราะว่า เขาจะมีสารตัวหนึ่งครับสารซิลิก้าเพื่อแบบไม่ให้สารต่างๆที่เป็นมลภาวะยึดเกาะกับตัวสีรถได้นะครับที่ลูกค้าคือไม่ได้รักษาไม่อะไรสีขาวนี่ก็มันก็จะหนืดๆนะปัญหามลภาวะก็จะเกาะง่ายนะครับ ต่างกันแน่นอนครับมันจะคนละเรื่องนะครับหลังจากที่เราทำออกไปนะครับคุ้มค่าคุ้มราคาจริงๆนะครับถ้ารถที่เราไม่ค่อยมีเวลาเราก็มาทำการเคลือบแก้วเซรามิกนะครับยิ่งเป็นรถใหม่ป้ายแดงนะครับ ก็ควรจะเคลือบไว้ก่อนนะครับก่อนที่เราจะไปใช้งานเพื่อให้ ปัญหาที่มันจะ โดนหรือว่ามลภาวะที่จะโดนเนี่ยเรามีสิ่งที่ป้องกันไว้แล้วนะครับมันก็จะ ดีต่อรถของเรานะครับ งานเต็มระบบนะครับก็คือกระจกต่างๆนี่ก็จะเคลือบให้หมดนะครับ ทีนี้มันจะเป็นแบบสากๆเป็นเม็ดๆอะไรครับที่โดนนะครับถ้าเรา ปาดไปก็จะเห็นเลยครับว่าเป็นจะมียางไม้ฮะที่โดนนะค่อนข้างเยอะนะครับ ยางไม้ แต่กระจกก็ไม่ใช่ปัญหาครับมันทำมันก็ ไม่เหมือนสีครับแต่สีเนี่ยมันจะมีการขัดนะครับต้องช่างผู้ชำนาญการนะครับขัดต่างๆนะเพราะว่าเวลาเจอมูลนกอ่ะมันจะมีการกัด ตัวของกรดที่เป็นด่างนะครับ ท่านที่ใช้รถสีดำหรือสีเข้มๆนะครับเวลาเราล้าง น้ำออกไปจะเห็นแล้วว่า มูลนกมันก็จะเป็นคราบอยู่นะครับเป็นรูปของมูลนกอยู่อันนั้นแหละครับมันก็เริ่มจะกัดแล้วแต่การขัดสีเนี่ยถ้ามันกัดมากๆก็ ต้องการขัดต้องใช้เวลานะครับใช้เวลากว่าเราจะขัดเสร็จนะครับเพราะว่าขัดมากๆไปสีร้อนอาจจะสีไหม้สีอะไรได้นะครับ คือสีก็จะทำยากนิดหนึ่งนะครับแต่ว่าทางที่ดีนะครับอยากแนะนำหลายท่านนะครับว่าเราก็ควรจะมีวิธีการปกป้องหรือรักษาสีรถของเราก่อนนะครับผมว่าเราจะปกป้องด้วยอะไรถึงจะคุ้มค่ากับตัวรถของเรานะครับผมอย่างเรา ดูแลแบบว่าล้างรถเคลือบแว็กหรือว่าเคลือบ soft wax ตรงนี้มันก็ดูแลได้แป๊บๆนะประมาณสักสัปดาห์2สัปดาห์แต่ความเงาต่างๆมันก็หายไปแต่ถ้าเราดูแลแบบว่า hard coat หรือการเคลือบแข็งเคลือบสร้าง layer ขึ้นมาเพื่อปกป้องอีก layer หนึ่งนั่นก็คือการเคลือบแก้วเซรามิกนะครับโอเคครับผม ก่อนไปครับผมก็อยากให้เห็นสภาพก่อนทำและหลังทำนะครับว่าจะต่างกันอย่างไรนะครับผม ก่อน เราที่เราจะไปล้างไปเคลือบต่างๆนะครับก็จะมารีวิวให้ก่อนว่าสภาพก่อนมาเป็นอย่างไรกับที่เราทำเสร็จแล้วเราจะลงอีกทีหนึ่งมันต่างกันอย่างไรครับผมโอเคครับผมไปก่อนแล้วครับคิดจะเคลือบแก้วอย่าลืมนึกถึงคลีนลี่คาร์นะครับสวัสดีครับ